เงาเคลื่อนไหวเราจี ฉัน เจ้าเหมียวมิวเซียมแห่งซอยอารีย์ ไม่ใช่แมวธรรมดาอีกต่อไป หลังกินปลาทูพิศดวงของลุงสมชาย ชีวิตก็เปลี่ยนไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของใบไม้ เสียงคร่ำครวญของถังขยะ เสียงเรียกหาของม่านนั่งในสวน เมื่อวานนี้ ขณะซ่อนตัวในพุ่มกุหลาบข้างบ้านลุง ฉันได้ยินเสียงมนุษย์ใจร้าย วางแผนจะโค่นต้นไม้เก่าแก่ สร้างคอนโดสูงเสียดฟ้า สวนสาธารณะในดวงใจของฉันกำลังจะกลายเป็นฝุ่น ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันวิ่งไปหาสตอร์ม หมาเซนต์เบอร์นาร์ดเจ้าของสวน เขาดูเศร้าหมอง สตอง ได้ยินเรื่องที่มนุษย์จะทำลายสวนไหม สตอร์มมองฉันด้วยตาแดงก่ำ แน่นอนมิวเซียม ต้นไม้ของฉัน ที่นอนของฉัน จะหายไปหมด เราเริ่มระดมพล นกพิราบ ฮาน่า ที่รู้ทุกข่าวสาร กระรอก อากิระ นักปีนป่ายมือฉมัง แม้แต่แกนดาฟ ต้นโอ๊กโบราณผู้ทรงภูมิ ก็ยินยอมให้เราใช้รากของเขาเป็นสะพานข้ามคลอง วันที่พวกมนุษย์เครื่องจักรมาถึง ฉันสั่งการจากยอดต้นไม้ ฮาน่า ส่งเสียงเตือน อากิระ ซ่อนเครื่องมือพวกมัน สตอร์ม ขวางทางไว้ เสียงนกร้องระงม เสียงเครื่องมือหายไป มนุษย์งุนงง พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเครื่องจักรถึงทำงานไม่ได้ สตอร์มคำรามขู่ ป้องกันไม่ให้ใครเข้าใกล้ แกนดาฟส่งรากพุ่งออกมาขัดขวาง พวกเขาพยายามรื้อฟื้น แต่ทุกครั้งก็มีอุปสรรค จนหัวหน้าคนงานตะโกน พอแล้ว เราทำที่นี่ไม่ได้ พวกมันจากไป สวนกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ฉันกระโดดขึ้นไปบนหลังสตอร์ม มองเหล่าสรรพสัตว์ที่มาร่วมฉลอง เราทำได้ ฉันร้องอย่างภาคภูมิใจ มิตรภาพของเหล่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ได้ปกป้องบ้านอันมีค่าของเราไว้ นี่แหละคือพลังที่แท้จริง